แล้วเฟย่า โอ้โหแบบปืนม่วงสวยมากเลยเนาะแบบเฮ้ย โอ้ยตาก็ม่วง skin นี้ดีต่อใจจุดๆเลย
I always deliver.
หวังว่าจะมีขายแบบสีย้อมนะ ปืนม่วงเข้ากับ skin นี้น่าใช่ใช่โทนสีมันแบบได้เลยอะ ปืนขาวม่วงแล้วก็ชุดเป็นโทนแบบฟ้า แบบมันไม่ตัดกันเลยอะมันดูแบบปืนมันดูแบบมันเหมือนเราถืออาวุธแบบทรงพลังสักชิ้นหนึ่ง นะทำไมนางหน้าซิกมามากเลย เฟย่าเป็นนักล่าดิ เฟย่านี่เป็นนักล่าค่าหัวนะ ถ้าหน้าตาไม่ดุนี่ก็ ไม่เหมาะกับการเป็นนักล่าค่าหัวสิ จริงไหมล่ะ ตายดิรออะไร
Get my mark. Good enough for now.
ตาย เอ้ยไม่ตายไม่มีเพื่อนฮิวเซ็งเลย
I need healing. I don't forget a favor.
ดูงี้หน้าแบนวินสันดีกว่าแม่งไม่น่าแบนโดมเลย เทเซอร์เราตายไม่พัก ตาย โอ้ยมีซูซู ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
You're a lifesaver.
ไอ้ปักอาณาไปหนึ่งนัด
Minor perk unlocked.
ไม่ตายมีเพื่อนช่วยอีกแล้ว เรามีบิกกี้ไปทำอะไรอ่ะ ขั้นกระดาษหรือเปล่า เรามีบิกกี้ไว้ขั้นกระดาษด้วยนะตาเนี้ย ทำไมวินซ่ามันเล่นง่ายอย่างนั้นนะ เติมแพ็ค 1,000 ซีซีแต่ว่าไม่ได้แต้ม ไม่ได้ skin แถม เติมหรือซื้อครับ เพราะว่าถ้าเติมจะไม่ได้นะ ต้องซื้อแพ็คนะ ไอ้ skin แถมมันไม่ได้มาจากการเติมนะ มันมาจากการซื้อแพ็คนะ ถ้าเราซื้อแต้มเฉยๆเราก็ได้แค่แต้มนะ
Keep this fire burning! Tango spotted.
น่าจะซื้อผิดแล้วแหละ
You're a lifesaver.
จากที่ฟังเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเติมพันน่ะใช่เลยอะ ได้แต่แต้ม มันต้องซื้อ starter pack ถึงจะได้ skin อนา มันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ นี่หนูบังกระดาษไปแล้วมึง
Target marked. Watch here. Over there.
Over there.
Run or hide? It won't matter in the end. Nu Bangada!
วายเสียนาโนฟรีสวยครับ ตาย No
Jeg er ikke klar til at stille træskoen endnu.
Salutation เราจะฟังตีไม่เหมือนเดิมเป็นต่อไปใช่แล้วล่ะ Freja diff จัดๆตอนนี้ ฝั่งนู้นเล่นไม่เป็นเลยอะ damage ไม่มี
You've got some
อุ๊ย โดนวินสั้นเลยอะเมื่อกี้ พาวบอมสวย ฝากเอาไว้ในกายเธอ
Last mistake.
Alert Team X
My bowler's ready. My ultimate's ready.
เฮ้ย เอาแพ้เลยอ่ะ โอ้ย ได้เปรียบ point 2มาตั้งนานมาแพ้ point สุดท้าย เพราะว่าอีโก้กันไปหน่อย เศร้าเลยวะ ไม่เป็นไรนะ เรื่องปกติของ overtime เลย
Vi prøver lige igen.
ผมไม่สาย hip fire นะทุกคน ผมก็เลยอัพซ้ายซ้ายขวา ไม่เหมือนคนอื่นเขาจะอัพขวาซ้ายกัน พวกชอบยิงซูมปิด damage นะ ยิง hip fire กันไม่เป็นพวกนี้
Thanks for catching me up.
ตาย
Adaptive circuits engaged. Winston.
อุ้ย โดน double วินสันโดดใส่
Jagten fortsætter.
ผมว่าถ้าเรา hip fire เก่งๆ มันแรงมากเลยนะ มัน burst ให้ศัตรูตายภายในแบบไม่กี่นัดเหมือน Tracer ได้เลยอะ
I don't forget a favor.
เราโยนเกมกันอะ แต่จริงๆนะเรามีบิกิตทำไมวะเนี่ยตายเยอะใช่ไหม ซอมบ้า perk ใหม่ควรอัพทั้งสองอันไหมผมอัพเป็น E เมื่อ critical แล้ว heal แล้วก็ ไวรัสศัตรูที่แฮกกระจายครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าซ้ายขวาหรือขวาซ้ายจำไม่ได้ละ
I always deliver. I move quick. Keep up if you like.
Warm up those legs. We've got work to do.
Nå, hvad er planen i dag?
ไปกิน one trick ซะด้วยนะคนนี้ แบบ one trick ของแท้เลยอ่ะเออกูว่าแหละ นั่น <laughs> วันแท้เลย ปืนโม่มันสว่างขนาดนี้เลยครับขึ้นอยู่กับสีของปืนครับอย่างปืนนี้มันเป็นสีขาวมันก็เลยทำให้สีม่วงเด่นครับ มันก็เลยดูสว่าง อุ้ยยังจะโดนอีกเหรอ พี่ใช้ตัวไหนนะครับซอมบ้า perk เก่ากับ perk ใหม่ครับ minor เก่า major ใหม่
Last mistake.
I see.
I don't thank you. Heads up. Watch here. You got my way.
I see them.
ตายปะไม่โดนว่ะ
My ultimate's ready.
ตายซะ
Target Nu Bangada! I see them.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปกด enter ทำไมวะนะ <laughs> ปุ่มมีได้เยอะไปกดโดน enter เศร้าเลยวะไฟยังไม่จบแท้
Let's give this another shot.
ผมจะอยากสะสมจูโน่สเตเดียมมากแต่ต้องรอก่อนเพราะว่าตอนนี้หาห้องจนท้อ <laughs> จูโน่คือ rank All Star ป่ะผมจะผิดนะ
Need healing.
ตายดิรออะไรอ่ะ ว้า
Jagten fortsætter.
Convert All Star
Bowler's ready when you are.
I see them. I need healing. Going up. We're outnumbered. Nu vanker der! Don't mess with the...
อุ้ย
You gave me a run for my money. Need healing. Better.
อุ้ยเหลือหนึ่งเองเสียดายเสียดาย นี่แหละความแรงของตัวใหม่ละเห็นเขาบอกลูโซ่ไม่เก่งใน Stadium เหรอครับก็แย่แล้ว หนึ่งใน support ที่ดีที่สุดใน Stadium เลย แบบ rank สูงๆนี่ไม่เล่นนี่คือเสียเปรียบมากเลยนะ ตัวที่กากที่สุดคืออันนาครับ ลูโซ่นั้นผมจัดอยู่ใน tier S เลยนะแบบ tier S เลยอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่เก่งอ่ะ แต่ส่วนใหญ่คนบิวมั่วกันแล้วมาบอกว่าลูโซ่ไม่เก่งทั้งนั้นที่ลูโซ่เนี่ยแม่งโกงแบบใช้คำว่าโกงเลยอ่ะ อาณา Stadium นี่แบบ โคตรโคตรกากแบบกากไม่รู้จะกากไงแล้วอะ เล่นสายขวดก็ไม่ได้เล่น sleep ก็ไม่ได้เล่นยิงแรงแต่ว่าก็ทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากยิงนึกออกไหมแล้วมันไปติดโล่ไรฮาติดฟองซาเลียอย่างเงี้ยยิงแรงไปก็เท่านั้น ดิบไปดิรออะไรอ่ะ ดิบไปดิ อุ้ยตายนะตายนะโดนฮิปไฟตายเลยนะ ชิ อาณาทำหลับทั้งทีมไปเลยมันไม่ได้ใช้ครับติดฟองซาเลียไงแรง สูงๆเล่นเนี่ยแต่ไรฮะซาเลียอาณาแทบไม่ได้หลับ จะไปหลับยังไงอะ <laughs> เราให้อาณามี Perk หลับทะลุโล่ดิค่อยว่ากัน แต่นี้คือมันหลับไม่ได้เลยครับฟองเบลเลอร์ โล่เบลเลอร์ แล้วป้าก็ยืนเฉยๆโดนไฟสไตล์ทีเดียวตาย ไลน์เหรอพี่ Junker Queen ไม่ไหวเหรอโอ้ยใช้คำนี้เลยนะ เล่น Junker Queen เจอไลน์เนี่ยเหมือนนรกอะ นรกเลยอะไม่ใช่คือไม่ไหวอะนรกเลยอะ เดินก็ไม่ได้ ทะลุก็ไม่ได้ แรงสูงๆคือแบบ เหมือนต้องบังคับเล่นไลน์กับซาเลียเท่านั้นอะตอนนี้ เล่น Stadium rank น้อยๆสนุกสุดแล้วมันไม่ต้องคิดอะไรแบบนี้ไม่ต้องมาทำความเข้าใจอะไรแบบนี้เพราะว่า meta rank สูงๆแม่งน่าเบื่อ น่าเบื่อจริง Junker Queen เจอซาเลียกับไลฮาร์ดอะ เหมือนเล่นโหมดปกติเลยอะ คือถ้าอยากจะเล่นก็คือต้องทะลุไลฮาร์ดไปเลยอะ แล้วก็ปล่อยให้ไลฮาร์ดมาตีหน้าเพื่อนเราตาย สวัสดีลุกด้วยครับสวัสดีครับ
I always deliver.
Don't worry. I'll keep our medics safe.
ผมทำ Junker Queen 130 ability จะอยู่ยังไงเล่นมันต้องเล่น ability อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเล่นสายปืนอะสู้ไลฮาร์ดไม่ได้ ถ้าจะเล่น Junker Queen อะใน Stadium rank สูงๆอะก็คือต้องมีคนช่วยให้เราอะไปทะลุไปฆ่าศัตรู หรือไม่ก็ต้องมีคนนึงอะกดไลฮาร์ดให้ ก็คือมีแคสซิดี้กดไลฮาร์ดให้หรือไม่งั้นก็ อะไรก็ได้ที่มันช่วยกดไลฮาร์ดได้อะ แต่ถ้าเกิดทีมเราแบบ มาแบบ ตัวแพ้ทางไลฮาร์ดหมดเลยก็จบสนิท ลองเจอไลฮาร์ดคู่แคสซิดี้โซเจอร์ดิ Junker Queen แบบเครียดจัดอะไม่รู้จะเล่นไง เข้าใกล้ก็กว่าจะเดินเข้าใกล้ก็เจ็บ เดินเข้าไปก็โดนปาไฟโดนตี ยาก Junker Queen เจอไลฮาร์ดอะโคตรยากเลย
I don't forget a favor. I see them. What a shame.
เบิ่มเบิ่มในรูนั้น
Nu Vangada!
มัน ถ้าไม่ติดโลเมื่อกี้นะบอกเลยว่าหนูบังกระดาษนี่เบิ่มๆเลยอะ เหมือนใช้ ability แล้วเพิ่ม health ดีไหมเหรอผมว่าเป็น ability ล้วนน่าจะเก่งกว่าครับแต่จริงๆ ability ล้วน ability เพิ่ม health ก็ดีแต่ช่วงหลังๆ health ไม่ค่อยสำคัญแล้วนะแต่มีก็ดีครับ มีก็ดี แต่ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไอ้ perk เพิ่มเลือด50 เปอร์อะ อยาก diff ปะล่ะอยากโดน diff ปะล่ะ เอออยากโดน diff ปะล่ะมาดิ มานะมาได้นะมาได้นะ
I see them.
เอาหมดนะเอาหมดนะ
First rescue's free.
เออกูเอาหมดนะไม่สนนะ
My
เวลาเนี้ย
ready.
เอ้ยมัน diff อ่ะของมันคนมันต่างอ่ะ
All to you.
เออตัวเหมือนแต่คนต่างอ่ะ you know ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ เออ ไปครับยาวๆไปครับ เขากำลังโดนดิฟอย่างช้าๆครับ อุ้ยน่าจริง น่าจริงขวดโดนไหมนะ
Ultimate's ready.
นี่สองนัด ตายครับอุ้ยเราเนี่ยตายไง แล้วป้าเล่นโคตรยากเวลาโดนเฟย่าซูมใส่ เฟย่าคือตัวละครที่จะปลุกชายวัย 30 ให้กลับมาตั้งใจเล่น DPS ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ดูดิแบบ ได้คลิปแบกแล้วข้าวผัด เราได้แล้ว มันๆเลย
6-3. Switching sides.
ถ้าทีมไม่ทำอะไรกับตัวที่ยิงฟรีแล้วเราเป็น support คือรับชะตากรรมใช่ไหมครับก็ดูอย่างตานี้เป็นต้นครับ <laughs> โอ้ยท่านอ๋อเพราะว่าลูกธนูมันเป็นสีชมพูด้วยครับมันเลยทำให้ปืนสีม่วงมันดูสวยเพราะถ้าเป็น skin ปกติกระสุนจะเป็นสีฟ้ามันเลยไม่สวยI see I see
I move quick. Keep up if you like.
ชะตากรรมโดนเบมว่าทำไมไม่ออกมาฮิว <laughs> จะฮิวยังไงอะโดนธนูปักหัวเนี่ยปักปัก โอ้ดูดิ take aim ฆ่าไป27ตัว <laughs> ฆ่าด้วยการใช้คลิกขวาไป27ตัว โอ้ยมันมากเลยอะ นี่คือหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบที่สุดถึงแม้ว่าดีไซน์มันจะหน้าตาเหมือนวีโดแบบ reskin ก็เถอะ
Attackers incoming. Stop the payload. 60 seconds remaining. You're a lifesaver.
อยาก diff อยาก diff ว่ะอยาก diff ว่ะอยาก diff ว่ะ เศร้าเลยว่ะไม่ได้ diff เกือบแล้วเกือบแล้ว ทำอะไร <laughs> เห็นนะเว้ย
Sniper, I'd watch your head.
ไปซะคาบ้านเลยเออเป็นไงล่ะ
Down.
รออะไรอ่ะ
My ultimate's almost ready.
เพื่อนยอมแพ้แล้วเฮ้ย เอ้ยเขายอมแพ้กันหมดแล้วจีจีครับ ก่อนดูการบ้านพอดีครับตึงๆไป มันจัด มันจัดมันจัด ได้เพจได้เกมด้วย แล้วผมเล่นสาย hip fire นะแบบว่ายิงยิงเพื่อ reload hip fire แบบปักปัก คนอื่นเขาจะเล่นแบบซูมยิงอย่างเดียวแต่ผมเล่น hip fire ด้วยผมรู้สึกว่า hip fire Freja มันน่ากลัว มากๆ ไปข้าวผัด อัพคลิปให้เลย <laughs> การลืมเดี๋ยวนี้พี่ก็ต้องทำระบบนี้ละก็คือ พออยากได้อยากลงอันไหนปุ๊บ ส่งให้น้องลงเลย ไม่มีเวลา มานั่งคิดหลัง stream ละ ลงไปเลย